กศน.อำเภอดอนจานขอนำเสนอ ผู้เข้ารับการคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสา
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางภารดีอารีสนั่น ผู้อำนวยการกศน.อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในนามตัวแทนผู้รับการคัดเลือก ผู้ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสา โดยได้นำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในการดำรงชีวิต รู้รักสามัคคี เมื่อปี 2564 ดิฉันได้ผ่านการอบรมโครงการจิตอาสาหลักสูตรจิตอาสาของสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ประเภทหลักสูตรปกติ ระดับพื้นฐานจำนวน 12 ชั่วโมง หลังจากที่ได้ผ่านการอบรมแล้วนะคะ ก็ได้มาขยายผล มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคณะคุณครู นักศึกษา ประชาชน โดยได้จัดโครงการหรือกิจกรรมหลายอย่างนะคะ ก็อย่างเช่น การอบรมจิตอาสาของนักศึกษากศน.อำเภอดอนจาน การปลูกพืชสมุนไพรเพื่อต้านภัยโควิดนะคะ แล้วก็โครงการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อใช้ในครัวเรือนนะคะกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญยิ่งนะคะ ก็ได้ส่งกิจกรรมเข้าประกวดในระดับจังหวัด ก็มี 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่ 1 นะคะ การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ หรือกศน Challenge ซึ่งกศนเรานะคะ ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ ในระดับประถม ก็ได้รับโล่รางวัลเกียรติคุณ รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ในระดับจังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนประเภทที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นการผู้นำชุมชน ด้านจิตอาสา ซึ่งก็ได้ส่งนายสมรทฤษฎี ซึ่งเป็นกำนันตำบลนาจำปานะคะ ในระดับจังหวัดนี้ท่านก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 แล้วก็ประเภทที่ 3 ชุมชนจิตอาสาดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2564 ซึ่งก็ได้ส่งชุมชนบ้านหนองโพนหมู่ที่ 3 ตำบลนาจำปานะคะ ก็ได้รับรางวัลโล่เกียรติคุณรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ซึ่งเป็นรางวัลที่มีความภาคภูมิใจและเป็นการร่วมแรงร่วมใจของภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน ชุมชน ประชาชนคุณครูนักศึกษานะคะ ก็ดิฉันก็ถือว่าเป็นได้รับรางวัลที่ทรงเกียรติและมีคุณค่า และมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ในส่วนกิจกรรมที่2ที่ฉันได้ดำเนินการมาตลอดและทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็เป็นการเข้าร่วมกิจกรรม เราร่วมทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ โดยจะร่วมกับทางอำเภอดอนจาน จะมีการจัดกิจกรรมจิตอาสา โดยจะมีการหมุนเวียนไปทุกเดือนนะคะ ไปทุกตำบล แล้วก็กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือการเข้าร่วมโครงการจิตอาสา หน่วยพระราชทาน และประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ จิตอาสา Big Clean Day ในส่วนกิจกรรมที่ 3 ที่ดิฉันมีความภาคภูมิใจมากนะคะ ดิฉันก็ร่วมกับคณะคุณครู ก็ได้จัดกลุ่มสนใจ กลุ่มชั้นเรียน การทำหน้ากากอนามัยจากผ้า และการทำเจลล้างมือ คณะพวกเราก็ได้นำหน้ากากผ้าเจลล้างมือต่างๆ ได้นำไปมอบหรือว่าแจกจ่ายให้กับหน่วยงานราชการ สิ่งนี้ดิฉันก็คิดว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนอีกทางหนึ่ง และเป็นความภาคภูมิใจต่อทางตัวดิฉันเองนะคะ ซึ่งได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย เพราะว่าการที่เรามีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ มันเป็นความสุขทางใจนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำอะไรให้ใครแล้วทำด้วยใจ แล้วสิ่งที่ได้กลับคืนมาก็คือความสุขใจของเรา ดังคำกล่าวที่ว่าการเป็นผู้ให้สุขใจกว่าการเป็นผู้รับ สวัสดีค่ะ